สวัสดีตอนเช้าจ้าคลิปนี้กี้มาอัปเดตเรดาร์ตรวจฝนของภาคอีสานให้นะคะว่ามีฝนอยู่ที่ไหนบ้างเป็นรายอำเภอค่ะไปรับชมรับฟังกันเลยสำหรับวันนี้วันที่ แปด มิถุนายน หกห้า ร่องมรสุมพัดผ่านประเทศเมียนมาประเทศลาวตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณประเทศเวียดนามตอนบนและอ่าวตังเกียประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยลักษณะเช่นนี้จะส่งผลให้ภาคอีสานมีฝนฟ้าคะนองนะคะจังหวัดพื้นที่สีเหลืองพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักในวันนี้ได้แก่หนองคายบึงกาฬสกลนครและนครพนมเรามาดูเรดาร์ตรวจฝนกันเลยเริ่มที่ศูนย์อุตุนิยมวิทยาอีสานตอนบนตรวจพบกลุ่มฝนธรรมดากำลังอ่อนถึงปานกลางกลุ่มฝนลดลงปกคลุมพื้นที่อำเภอโซ่พิสัยพรเจริญศรีวิไลเซกาบึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬวังสามหมออุดรธานี อากาศอำนวยพนานิคมกุดบากภูพานกุสุมานเมืองพลนาแก้วเต่างอยโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครสามชัยคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์น้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ดงหลวงจังหวัดมุกดาหารเกือบทั้งจังหวัดของจังหวัดนครพนมจ้า ต่อกันที่ศูนย์อีสานตอนล่างนะคะกลุ่มฝนอ่อนอยู่ในเขตอำเภอกุดบากพลนาแก้วเมืองจังหวัดสกลนครธาตุพนมปาปากเมืองจังหวัดนครพนมสามชัยคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์สปปลาวจ้ากลุ่มฝนปานกลางและกลุ่มฝนหนักตรวจไม่พบคลิปนี้ลาไปก่อนจ้าบ๊ายบาย